สวัสดีค่ะ มื้อนี้พ่อข่อยลองลอง test บักทุเรียน เบิ่งเลาเฮ็ดหน้า ทุเรียนค่ะ ทุเรียน ซื้อทุเรียนหมู่ซื้อให้ค่ะ เดี๋ยวค่อยเอาเงินไปจ่ายหมู่ ลองกินเห็นเห็นข่อยกินแล้วเพิ่นว่ามันเป็นตาแซ่บแต่ว่าเหม็นหมู่ข้อยก็นั่งกินอยู่ข้างนอก <laughs> คักคักคักเราส้อมนี่เลยพี่น้องเอ้ย อืมเอ้ยพุ่นแล้ว <laughs> พุ่นน่ะเอ้ย Papa kann Papier weg, kein Problem. อ่าโอ้ย ตักกินปันพิซซ่าเด้อนี่ ตักกินปันพิซซ่าพี่น้องเอ้ย หั่นน่ะ เห็นเห็นเฮากินก็อยาก ตอนแรกก็มีปัญหานิดหน่อยเพิ่นว่ามันเหม็นเนาะ อืม กินเป็นตาแซ่บกว่านั้นนะเฮ้ย <laughs> Schmeckt
แซ่บ
แซ่บ <laughs> กินส่ำนี้ <laughs> เอามาคืนแล้วค่ะ เอามาคืนข่อยแล้วนี่ พ่อข่อย <laughs> พ่อข่อยเอามาคืนแล้วอ่า พากันพากันกินเนื้อย่างค่ะ ข่อยก็สิกินคือกันล่ะพี่น้องเอ้ย อืม ล่ะ คลิปนี้ก็ เดี๋ยวอ่างทุเรียนแล้วก็ นะคะ ฝากหมู่ซื้อ นี่ค่ะจ้ะ นี่ล่ะพี่น้อง แล้วก็สิต่อคลิปสอง ส่ำนี้ล่ะจ้า สวัสดีค่ะ